ล่าสุดบักบอยเขมรทำคอนเทนต์ ทำท่าขับรถไปหาพี่กันจอมพลัง สุดท้าย เจอสาวไทย จัดชุดใหญ่หน้าหงายไปไม่เป็น
เฮ้ย รอกูด้วยนะ กูกำลังเดินทางไปนะ เดี๋ยวเจอกัน อย่าเพิ่งรีบไปนะ กูกำลังเดินทาง เออ
แหมอวดเก่ง อุ้ยอวดเก่งอยู่แต่ที่บ้านมันค่ะมันขับรถมันขับรถไปไหนล่ะ กูอยากจะให้คุณกันจอมพลังเนี่ย เออไม่ต้องขี้สักห้าชั่วโมง พอไอ้บอยมันขับรถมาถึง ก็จับไอ้บอยเนี่ยนอนลงแล้วก็อ้าปาก ให้คุณกันจอมพลังน่ะตดใส่ปากมัน เสร็จแล้วก็คือยังไม่ได้ขี้มาหลายชั่วโมงตดเสร็จก็ขี้ใส่ปากมันไปด้วยมันจะได้หยุดเห่าหยุดพูดเสร็จแล้วใครมีส้น ก็ช่วยเอามันไปยัดปากไอ้บอยหน่อยเพราะว่ามันหิวโหยเออจัดการมันสักทีเหอะทำเป็นอวดดีทำเป็นอวดเก่งมาแล้วนะมาแล้วนะมาแดกตีนมาแดกขี้นี่ก็มา หนังหน้าอย่างไอ้บอยนะกูไม่ได้ดูถูกมึงหรอก ถ้ามึงมาเจอพี่กันจอมพลังจริงๆอ่ะมึงไม่กล้ามาท้าตีท้าต่อยแบบนี้หรอกไอ้บอยไอ้ขี้ป๊อตไอ้ปอดแหกมึงจะก้มลงกราบตีนเขาแล้วก็ขอโซฟี่ถ่ายรูปคู่กับเขาเอาไปลงโลกโซเชียลเอาไปอวดไอ้พวกเขมรว่ามึงมาถ่ายรูปกับพี่กันนะสันดานหมาไอ้ห่าเอ้ย
เป็นไงล่ะบอย เจอชุดใหญ่ไฟกระพริบเข้าไปนะ แทบหน้าหงายไปไม่เป็น สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ล่าสุด บักบอยเขมร ทำคอนเทนต์นะครับทำท่า ขับรถ ไปชายแดนนะครับ เพื่อที่จะไปเจอกับพี่กันจอมพลังนะครับ จากที่เขาได้พูดไว้ว่า เอ่อเขา ท้านะครับ เขาท้าพี่กันจอมพลัง นะครับ เจอกับเขาไหม ตัวต่อตัวกันไหม แล้ววันนี้ นะครับ เขาทำอย่างที่เขาพูด เออ เขาทำท่าเป็นขับรถ ไปชายแดน แต่ที่จริงแล้วเขาขับรถไปไหนไม่รู้ เออ แล้วก็พูดบอกว่า รอหน่อยนะ รอหน่อยนะ กำลังเดินทางไป ถามก่อนว่าเดินทางไปไหน เออ ไปหาพี่กันจอมพลังเหรอ อย่างที่ท้านั่นเหรอ ไปจริงๆนะ เออ ทุกคนก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าบอยอ่ะ จะเก่งเหมือนอยู่ในถ้ำไหม จะเก่งเหมือนที่อยู่ที่บ้านตัวเองไหม นั่งอยู่บนเก้าอี้ อยู่ในห้องอยู่ในบ้าน แล้วก็ออกมาด่าคนนี้ทีด่าคนนั้นทีแล้วก็ออกมาเอ่อท้าคนนั้นท้าคนนี้ เออทุกคนเนี่ยตอนเนี้ยอยากรู้เหมือนกันว่าบอยเนี่ย จะเก่งเหมือนที่พูดไหม จะเก่งเหมือนที่อยู่ในอ่าในถ้ำไหม อืมไปให้จริงนะบอย เออไปให้จริงนะ แล้วพี่สาวคนไทยนะครับแล้วพี่สาวคนไทยคนนี้ก็เดือด นะครับจัดชุดใหญ่ให้เลย เออ ให้เป็นอย่างที่พูดให้กล้าอย่างที่พูดไม่ใช่ว่าจะเป็นเหมือนที่พี่สาวคนไทยคนนี้พูดนะ ไปเจอพี่กันแล้วก็เอ้ยวิ่งคอหดเข้าไปนะครับ อ่าคอหดเข้าไปแล้วก็เอ้ยพี่กันสวัสดีครับขอถ่ายรูปหน่อยแบบนี้ไม่เอานะบอย เออตัวเองพูดไว้ยังไง นะจำคำพูดตัวเองไว้ด้วยทุกคนอ่ะกำลังรอติดตามอยู่ ว่าบอยอ่ะจะเก่งไหม อ่า บอยน่ะจะเก่งเหมือนที่พูดไหมทุกคนตอนนี้รอดูอยู่ อ่า คอยดูสิ บอยเนี่ย จะไปอย่างที่พูดไหมจะเก่งเหมือนที่พูดไหม นะครับพี่ๆ เอฟ ซี แล้วรอติดตามดูกันนะครับว่าบอยเขมรเนี่ยจะกล้าอย่างที่พูดไหมจะไปจริงไหม เพราะก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยทำคลิปออกมาท้าทายพี่กันจอมพลัง เพราะก่อนหน้านี้ มีพี่กันจอมพลัง กับอ่าจีนเทาคนหนึ่ง ที่ว่าไปดึง ป้าย เนาะป้ายอ่ามูลนิธิ พี่กันจอมพลัง ไปดึงป้ายออก ที่ติดไว้ในตู้คอนเทนเนอร์ นะแล้วก็มีการปะทะคารมกัน นิดนึง แล้วก็ทางจีนเทาก็มีการท้าพี่กันจอมพลังและพี่กันจอมพลังก็เลยท้ากลับจะเอาจริงนี่แหละพี่กันจอมพลังเนี่ยจะเอาจริงนี่แหละเพราะทุกคนก็รู้ดีว่าพี่กันจอมพลังเนี่ยเป็นคนจริงเอาจริงพูดจริงทำจริง นะครับทุกคนรู้ดี แต่จีนเทาก็ไม่กล้าเดี๋ยวบอยเขมรมาเจอ นะครับโกรธมากศูนย์มากเลือดสุดๆนะครับ โอ้โหมีการท้าทายพี่กันจอมพลังเจอกับเขาไหมตัวต่อตัวไหม เออถ้าอยากเจอพี่กันจอมพลังพี่กันจอมพลังก็อยู่ในแนวชายแดนอยู่แล้วไปได้เลย ขับรถไป แล้วตอนที่พูดตอนที่ถ่ายตอนเนี้ย อืมขอให้ไปจริงก็แล้วกัน แล้วไปถึงทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจอพี่กันจอมพลังแล้วจะทำยังไง อ่ะยกมือสวัสดีครับอ่าพี่กันอ่าติดตามอยู่นะอ่า จะอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวทุกคนก็ต้องคอยดูนะครับ พี่ พี เอฟ ซี คอยดูนะถ้าบอยเขมรไปจริงๆเนี่ยเขาจะทำยังไงเขาจะเขาจะอยู่ในสภาพไหน บอยลำก็ลุ้นเหมือนกันนะครับถ้าเขาไปจริงๆนะ เออ ขอให้พูดอย่างที่จริง ขอให้เก่งอย่างที่พูดนะ เก่งอย่างที่พูดก็แล้วกัน เก่งอย่างที่ท้าคนอื่นก็แล้วกันนะครับ บ่าวลำเชื่อว่าพี่ๆ เอฟ ซี ก็ติดตามตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่าบอยเขมรเนี่ยจะกล้าจริงไหมนะครับ จะไปหาพี่กันจอมพลังจริงไหมนะครับ คอยติดตามไปด้วยกันนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี นะ เราก็ดูกันไปว่าบอยเขมรเนี่ยนะครับ จะเก่งไปสักกี่น้ำอ่าเขาจะเก่งเหมือนอยู่ในที่ถ้ำนะครับ อย่างที่เขาออกมาด่าคนนู้นคนนี้ทีนะครับ คือคนไทยทุกคนเนี่ยเขาด่าหมด เออ เขาด่าหมด แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วก็ไม่กล้า อย่างเช่นที่ขึ้นไลฟ์นะครับ ขึ้นไลฟ์กับ เอ่อ นาโบ๊ทเขาก็หงอยคอตก ขึ้นไลฟ์กับ อ่า พี่ตูนนะครับ นั่งคอตก หน้าหงอย อ่า นี่แหละครับ ถ้าเจอตัวจริง ถ้าเจอพี่กันจอมพลังตัวจริงเนี่ย เขาจะทำท่ายังไง เขาจะทำหน้ายังไง เขาจะกล้าไหม แบบที่แบบไปถึงแล้วก็เห็นพี่กันจอมพลังแล้วก็ด่าอะไรแบบนี้ท้าทายแบบเนี้ย อย่างที่เขาพูดในคลิปเนี่ยนะครับ เขาจะกล้าทำแบบนี้ไหม แล้วก็คอยดูไปด้วยกันนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ว่าบอยเขมรเนี่ยจะเก่งสักเท่าไหร่ จะไปได้สักกี่น้ำนะครับ เออ เขาจะเลือดเหมือนที่เขาพูดในคลิปไหม ก็ต้องดูกันต่อไปนะ ปาลัมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ ว่าบอยเขมรเนี่ยจะเอาจริงจังหรือเปล่า อย่างที่เขาท้า อย่างที่เขาคุยไว้หรือเปล่า กับพี่กันจอมพลัง เออ อย่า อย่า นะครับ เล่นผิดคน อ่า ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน ถ้าไปเจอพี่กันจอมพลังนะ รับรองนะครับ รับรอง บักบอยเขมรเนี่ย เละนะครับ เละ อืม นะ ไม่ต้องไปพูดอย่างที่ อ่า อะไรนะ อย่างที่พูดในคลิปอะไรนะ เออ เดินตัวเปล่ายังจะไม่ไหวอะไรนะ เก่งแค่ตอนที่มีทหารอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เออ อยากรู้ว่าเขาเก่งไม่เก่ง ในตอนที่มีทหารหรือไม่มี ก็ไปลองดูว่าเขาจะทำยังไงนะครับ ไปลองดูเลยบอย ทุกคนก็ลุ้นอยู่ว่าบอยจะทำตัวยังไง จะทำหน้ายังไง เมื่อเจอพี่กันจอมพลังตัวจริงนะครับ คอยลุ้นกันนะ ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลำก็จะขอฝากเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณครับผม